สวัสดีครับผมนะครับชัยแฮกวัลโดมศรีสุดกับรายการมายาไอดอลนะครับมายาไอดอลนะครับจะเป็นรายการที่จะนําเสนอถึงเรื่องราวต่างๆแล้วก็นําน้องๆนะครับที่เป็นไอดอลมีแฟนคลับเยอะแยะมากมายมาพูดคุยกันในรายการแล้ววันนี้นะครับเราได้เจอกับวงเกิร์ลกรุ๊ปที่น่ารักอีกวงหนึ่งและวันนี้เขานั่งอยู่กับเราแล้วนะครับนั่นก็คือวงซูโมโมกครับสวัสดีค่ะสว,ส,สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่อวงน่ารักมากแนะ,ะนําอีกครั้งชื่อว่าวง ซูโมโมค่ะเขามีทายนะซูโมโม่ค่ะเออซูโมโม่แปลว่าอะไรอะเอออยากรู้จังซูโมโม่แปลว่าลูกพีนะคะซูคำว่าโมโม่จากภาษาญี่ปุ่นแปลว่าลูกพีในภาษาไทยค่ะเพราะฉะนั้น้าประจํางงก็คืออ๋อคล้ายๆลูกพีใช่ค่ะเห็นหน้าตาน่ารักอย่างนี้นะครับอยากรู้จักชื่อของแต่ละคนกันแล้วละครับอ่าคนแรกก่อนเลย ค่ะสวัสดีค่ะปุ๋ยไฟสีชมพูซูโมโมค่ะไอสีชมพูอยู่ตรงไหนสีชมพูอยู่ตรงไหนนี่เอออยู่โบด้วยออยู่โบด้วยฉันก็แกล้งถามไปอย่างนั้นแหละจริงๆนะเขามองไม่เห็นหรอกเออสวัสดีค่ะน้ำฟ้าสีเหลืองค่ะสีเหลืองสวัสดีค่ะบิวตี้สีส้มค่ะสีส้มข้างหลังครับ สวัสดีค่ะอุ้มซูมโมส,สีเขียวค่ะน้องอุ้มสวัสดีค่ะน้ำหวานซูมโมส่สีม่วงค่ะสีม่วงสวัสดีค่ะใบยกซูมโมส,สีแดงค่ะ,ะสมาชิกในวงทั้งหมด6คนโอ้น,นี่มาครบเลยนะมา<ะ>ครบเลยแล้วอยากรู้จักว่ามีมากี่รุ่นแล้วครับเนี่ย ตอนนี้มี2รุ่นนะคะก็คือหนูกับบิวตี้จะเป็นรุ่นที่1ส่วนข้างหลังกับนี่จะเป็นเมมเบอร์ใหม่ค่ะเมมเบอร์ใหม่ชารุ่นที่2 4คนเป็นรุ่นพี่2คนใช่ค่ะแล้วคุณชายครับเขาแบบก่อนที่จะเป็นซูโมโมะเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะฮะการรวมตัวการเริ่มต้นของซูโมโมะเป็นยังไงบ้างใครจะเล่าให้ฟังหน่อยมีใครอาสามคะจุดเริ่มต้นการรวมตัวของเรา ก็ถ้าจะเริ่มแรกก็คือต้องเป็นออดิชันใช่ไหมคะคือทุกคนก็เท่าที่หนูรู้คือคนในวงก็ออดิชั่นมาหลายที่เหมือนกันอย่างเช่นแบบอย่างปุ้ยฝ้ายอย่างเงี้ยอย่างหนูอย่างเงี้ยคือก็มาหลายที่ก็ก็แบบตอนแรกที่หนูมาออดิชันหนูก็ไม่คิดว่าตัวเองจะติดมาถึงรอบนี้นะคะก็เลยแบบโอเคต้องพยายามให้มากขึ้นกว่าเดิมที่จะแบบให้ทุกคนเห็นว่าเออเราพัฒนามากขึ้นนะในแต่ละสเตจอย่างเงี้ยค่ะอือทิละคนเลยหลือคะในส่วนของหวานนะคะก็กว่าจะได้มาเนี่ยหวานก็ต้อง ไปออดิชั่นก่อนใช่ไหมคะ ừ, แล้วก็มีการซ้อมมากมายเลยคะ่ะหลังจากนั้นเราก็ต้องแบ่งเวลาด้วยกว่าจะขอคุณพ่อมาได้นี่ก็ลําบากเอาเรื่องเหมือนกันค่ะทำไมคุณพ่อคุณพ่อตอนนั้นทางบ้านมองว่าการมาทําตรงเนี้ย ใช่ค่ะคุณพ่อมองว่าการมาทาตรงนี้อาจจะลําบากนิดนึงเพราะว่าหนูต้องเรียนด้วยแล้วกว่าจะแบ่งเวลามาได้ก็เป็นเรื่องยากมากๆเหมือนกันค่ะกลัวว่าจะไม่สามารถแบ่งเวลาแบบแยกแยะเวลาได้อะไรอย่างนี้แต่ในที่สุดหนูก็มาได้แล้วดีใจมากเลยค่ะดีใจด้วยอีคนนีงแ้ครับ ค่ะก็ของหนูที่มาอยู่วงนี้เพราะว่ชื่นชอบพี่บิวตี้กับพี่น้ำฟไฟอนี่ยตามพา<ง>ย้อนรุ่นทีมมานนความรับก็เปิดเผย <laughs> ก็เลยชอบวงโซโมงมากก็เลยลองออดิชั่นแล้วก็ได้มาอยู่เอาอย่างนี้ดีกว่าหนูรู้จักวงนี้ครั้งแรกได้ยังไง คือจริงๆแล้วส่วนตัวหนูเคยเป็นไอดอลมาก่อนก็เลยแบบเคยได้เจอกันตามงานตอนออกงานอะไรอย่างนี้แล้วก็เจอแบบเขายิ้มให้หน้าหลักว่าเอ้ยเขาายิ้มให้ฉันจีนน่ะฉันรู้สึกกินน่ะก็เลยมาตามหาความรักอยู่ตรงนี้้ได้เจอฉันก็เลยมีพลังสอนเออคุณชาลัยนี่เดี๋ยวอีกเรื่องนึงฟังแล้วรู้สึกยังไงฟังแล้วรู้สึกยังไงเออฟังแล้วน้องเขาบอัแล้วก็ตีใจนะคะเพราะเรามาเป็นไอดอลก็เพราะว่าอยากจะว่าสร้างแรงบัานใจให้กับคนอื่นเขาแล้วพอแบบ มีคนที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆเราแล้วได้รับเราเป็นแรงบันดาลใจมาอยู่ใกล้ๆเราข้างๆเราขนาดนี้ก็แบบฟังแล้วก็แบบภูมิใจค่ะเขาได้แอบมาบอกเราก่อนไหมว่าเขามาเพราะเราเขาไม่ได้บอกค่ะอ้าวใช่ค่ะเปิดเผยได่รู้เลยนะคะเขาบอกแค่ว่าไม่เป็นเมมเบอร์เขาบอกแค่ว่าเขารู้จักซูมุมมาก่อนแค่นั้นค่ะเพิ่งมารู้ในรายการาเขาแอบชอบเรามาตลอดเอ้าเอาแลยน่ารัก ทำไมจิ้นอะไรขนาดนี้โดนตกอีกแล้วล่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเวลาวงเนี่ยผู้หญิงอยู่รวมตัวกันเยอะเออะมันต้องมีปัญหาจุกกิ๊กนู่นนี่อะไรวะเดี๋ยวเห็นนะต้องคนมาเนี่ยคนสไตล์เลยนะคุณชายเพราะว่าแต่สุดท้ายเห็นไหมเขาก็อยู่รวมกันแต่เราอยากรู้ก่อนว่าเราเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วเราแก้ปัญหาจุดนั้นยังไงเอาคนแรกก่อนเลยขออนุญาตยกตัวอย่างในห้องแต่งตัวมาสักครู่นะคะมีสสดๆร้อนๆเลยเหรอฮะมีซ้อมสัก ครั้งละไะไม่ส่วนใหญ่จะแบบเราแก้งกันเล่นเราแก้งกันบ่อยเพราะเราสนิทกันยังไงไหนเราให้ฟังเราอยากรู้เลยก็คือแบบเอาวงเราคือแบบสนิทกันเร็วมากอยากจะบอกว่าสนิทกันเร็วมากคือแบบไม่มีใครที่แบบว่ามีปัญหาอะไรกันเลยใช่ค่ะมันก็เรื่องแบบดีใจน่ายินดีที่แบบว่าวงเราวงเราแบบว่าสนิทกันเร็วมากค่ะแต่ว่าที่แบบว่า แบบเราชอบแกล้งกันเฉยๆค่ะไม่มีอะไรมากแล้วชอบแกล้งขนาดนี้อยากถามพี่ถามคำถามขึ้นมาปุ๊บนม่ทุกคนชี้เลยนะทั้งวงทั้งวงเนี่ยไข่โกสุดหนึ่งสองเริ่มเอาเอาแล้วน้องเขาน่ารักเดียร์สันนนเขาเนาะมีสองคนเขาโกเรื่องอะไรเขาโกเรื่องอะไรโกเรื่องอะไรให้โอกาสส่วนใหญ่ไปที่คนนั้นให้โอกาสเผามีคนขออนุญาตเผาแล้วไม่หรอกนี่คือคือคือจริงๆนะสิ่งที่พี่เห็นนะเวลาเด็กผู้หญิงอยู่ด้วยกันเขาจะมีจุ่ง สองสองคนที่เป็นเจ้าตัวนะคะเขาจะไม่รู้ตัวเองคะอ่ะใช่ค่ะแต่ว่าคนที่อยู่ข้างนอกก็คือมองเห็นได้ชัดเลยยกตัวอย่างนะคะเหตุการณ์ตอนเราไปญี่ปุ่นในการห<อ>นูค่ะหนูคือหนูวันนั้นหนูต้องไปซื้อบอัตรไปเข้าดิสนีย์แลนด์ใช่ไหมคะ<อ>แล้วทีเนี้ยบัตรมันขาดเหลือใบหนึ่งที่เราต้องซื้อ,อใช่ค่ะเราต้องซื้อบัตรใช่ไหมคะ<อ>แล้วทีนี้อขาดบาัตรแปลว่าเราต้องแบ่งกลุ่มนึงไปซื้อบัตรกลุ่มหนึ่งกลับบ้านแล้วพี่บิวตี้กับ น้ำหวานนะคะก็คือต้องกลับบ้านแล้วเขาบอกว่าเออพี่กับน้ำหวานกลับเองได้ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลเลยพี่กลับได้แล้วหนูแต่หนูอะรู้สึกว่าเอ้ยหนูเป็นห่วงเขาอย่างหนูเองอะหนูมีประสบการณ์ด้านการเดินทางอะไรอย่างงี้หนูว่าแบบว่านําทุกคนเวลาอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะหนูกาอ่ะไม่เป็นไรหนูกลับด้วยแหละดีแล้วเป็นห่วงกว่าแต่เขาบอกพี่กลับได้ไม่ต้องเป็นห่วงพี่เราก็ใช่หนูว่าอ่ะงั้นพี่นํานะแล้วตอนทางที่จะกลับโรงแรมใช่ไหมคะที่พักของเรา มันจะมีแยกค่ะให้เลี้ยวซ้ายกับตรงไปหนูหนูอะในใจหนูหนูจะดูซิเขาจะเลี้ยวซ้ายไหมสรุปเ,<อ>เขาเดินนําหน้ากับนวานนะคะสองคนตืดตืดตืเดินตรงไปไม่เลี้ยวแล้วค่ะเราโรงแรมต้องเลี้ยวใช่ไหมเดินต้นไปพี่เบลลี่นวาดไปไหนกันไปไหน <c oughs> แล้วพี่ดิ <c oughs> เอาไม่ใช่ทางนี้หรอใช่แบบเ่าคุยกันเพลินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบไม่ได้ดูทางจริงๆแปลว่ารู้ใช่ไหมคะว่าต้องเลี้ยวไปแต่ อยากให้ชี้ให้าว่านี่คือการแก้ตัวนะคะอันนี้คือกาสใช่โอ้โหพูดถึงไปญี่ปุ่นตอนนั้นไปทำอะไรยังไงกันเออพอพูดถึงนั้นก็มีไปทำเอ็มวีค่ะไปสใช่ค่ะแล้วก็ไปไลฟ์นะคะใช่ค่ะไปไลฟ์ที่ญี่ปุ่นไหนเล่าไหนเล่าไหนเล่าเล่าเล่าใช้ชาที่หนึงเผื่อแฟนคลับของเราอยากจะเข้าไปดูอ่ะยังไงตอนนั้นไปญี่ปุ่นไปทำรายการค่ะอย่างแรกเลยนะคะไปญี่ปุ่นนะคะก็ไปทำไปถ่ายเอ็มวีเนาะก็ใช่แล้วก็มีไลฟ์ อย่างแรกคือเราไปถ่ายทำเ m ็มเพลง Run Away ค่ะออริจจนอลสองคนไปเคียย์กันคือไม่คือเราบอกเลยว่ารายการเรารายการเราสดจริงๆสดมากเรามีแต่คำถามแต่น้องนี่จะไม่รู้คำถามไงแล้วก็เลยอยากไม่รู้จริงนะอันนี้เราไม่เตรียมจริงนะไม่ได้เตียมคำถาทุกคนดูได้เลยไม่เตรียม ก็ค่ะกันนะคะเราไปถ่ายทำเอ็มีเพลง Run Away นะคะออริจินอลซองของซูโมโมนะคะถ้าทุกคนอยากฟังอย่างเงี้ยก็ฝากเข้าไปเสิร์ชใน YouTube คำว่า Run Away นะคะเราฟังแล้วเราฟังแล้วสวยมากจริงหรอจริงหรอมีถ่ายอยู่บนตึกสูงๆด้วยแล้วก็ถ่ายตามมุมตามมุมในประเทศญี่ปุ่นไปตอนนั้นไปครั้งนั้นได้ประสบการณ์อะไรยังไงบ้างนอกจากหลงทางแล้ว นอกจากเราไปถ่ายทำเอ็มวีนะคะเราก็ไปได้ขึ้นแสดงไลฟ์ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะใช่ค่ะเก่งมากยังไงยังไงเล่าเล่าอนิข้ามพลาดอ่าเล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 ่าค่ะก็นอกจากที่จะได้ไปแสดงไลฟ์ใช่ไหมคะเรายังได้ไปเจอสาวสาวญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยค่ะนั่นคือประจบความสําเร็จของหนูแล้วจบความสำเร็จชีวิตแล้วสีชมพูแล้วจบแล้ว เอาละครับเอาช่วงนี้นะครับเขาคุยกันอย่างสนุกสนานและมีความสุขแต่เดี๋ยวช่วงหน้ามันต้องมีเรื่องราวมีการท้อกันบ้างแต่<อ>ละคนเนี่ยจะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ยังไงนะครับซึ่งเราเชื่อว่าทุกคนที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ต้องผ่านเรื่องราวที่มันท้อใจเนาะแต่สาวๆวงนี้ก็มีเหมือนกันเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกันครับ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของมายาไอดอลนะครับผมเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราสนุกมากๆกับซูโมะนะครับทั้งหัวเราะตลกประสบการณ์ไปญี่ปุ่นความโกะของซูโมโมีเยอะแยะมากมายนะฮะอย่างที่พี่ชายได้บอกไว้นะครับว่าวันนี้รอบนี้เบรกนี้ช่วงนี้เนี่ยนอกจากความสําเร็จนะฮะที่เขาได้ไปถึงญี่ปุ่นมาแล้วนะครับข้างหลังก่อนที่เขาจะได้เป็นซูโมะในวันนี้เนี่ยเขามีความท้อแท้มีความเหนื่อยแล้วก็มีการหิวใจยังไงบ้างนะครับมาฟังซูโมะเล่าให้เราฟังกันดีกว่าครับอ่ะ ใครจะเล่าให้เราฟังบ้างครับคนนิคคนนี้ก่อนเลยไล่เรียงกันไปเลยค่ะของหนูนะคะถ้าสมมติหนูท้อหนูแบบว่าต้องการกำลังใจใช่ไหมคะหนูก็ชอบไปกอดอ่ะเมมเบอร์แต่ละคนเลยค่ะแบบว่าเออขอแบบขอกำลังใจหน่อยก็ไปขอไปกอดแล้วว่าถ้าสมมติหนูอยู่คนเดียวแล้วหนูรู้สึกว่าเออหนูท้อหนูเหนื่อยอะไรเงี้ยหนูก็จะชอบแบบว่า ชอบรุ่งหัวตัวเองใช่ค si ่ะแล้วบอกว่าบอกว่าเออวิยนี่ค่ะว่าวันนี้วิที้ทำเก่งทำเต็มที่แล้วนาเก่งแล้วนาอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะชอบรุ่งหัวตัวเองไม่ต้องรอจากใคร ช่แฮกวันนี้เธอทําดีแล้วนะย่งจากตัวเองพี่ชายดีที่สุดที่สุดกำลังใจจากตัวเองนะเราได้คุยกับน้องๆนะเรายังได้ไอเดียเลยบางอย่างพี่ก็คิดไม่ได้นะพี่อายุขนาดนี้แล้วแต่อันเนี้ยพี่ซื้อมากโัยหลังพี่จะเอาไปใช้คุณผู้ชมก็เหมือนกันนะเวลาท้อใจเเราทำดีที่สุดแล้วค่ะน่ารักมากค่ะสำหรับฟ้านะคะเวลาท้อใจฟ้าก็จะอ่านจดหมายจากแฟนคลับค่ะ S 2> <S 2> ใช่ค่ะเพราะแบบว่าในทุกๆงานบางงานเราจะได้ของขวัญแล้วก็ได้จดหมายจากแฟนคลับมีจดหมายอีกใช่ไหมลูกยังมีค่ะ <S <S ใช่ค <AR> <ขอ> <AR> ่ะบอกว่าคือเวลาแต่ว่าใครจะให้ของขวัญอะไรแต่คือซาาฟ่าบอกว่าฟารู้สึกว่าถ้าได้อะไรอย่างเงี้ยฟารู้สึกอ่านแล้วฟาจะมีความสุขฟากก็เลยบอกแฟนคลับทุกคนว่าแบบว่าถ้าอยากให้ของขวัญอะไรอ่ะขอเป็นจดหมายใช่แล้วเขาก็เขียนจดหมายมาให้ค่ะแล้วเวลาที่แบบว่าเราท้อใจเวลาแบบรู้สึกแบบไม่มีกําลังใจแล้วก็ เอาจนหมายขึ้นมาอ่านแล้วก็กลับมายิ้มได้ค่ะค่ะเคยอ่านจนแบบดีใจจนน้ำตาไหลออก<ค>มาเลยไหคะยกตัวอย่างสิเขาพูดอะไรกับเราอยากรู้ว่าเขาพูดอ,อ,อะไรกับเราทำไมเราถึงแบบมีกำลังใจขึ้นมาขนาดนี้ก็เขาบอกว่าขอบคุณที่หนูมาอยู่ตรงนี้ขอบคุณที่แบบว่าเป็นรอยยิ้มให้เขาแล้วก็ขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ทำให้เขาแบบว่าทำให้เขามองเขามองเราแล้วก็เขามีกำลังใจขึ้นมาที่จะแบบ ก้าต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขารู้ไหมทุกวันนี้เขารู้ไหมว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นรอยยิ้มให้กับเราเหมือนกันอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเขาเดหรือเปล่าจดหมายเยอะไงหลายคนที่เป็นกระจกกับแต่ละคนน่ะเหมือนแบบทุกทุกคนก็ทําให้เรากับมีมดใช่มีกําลังใจเหมือนกันใช่ค่ะทุกทุกจดหมายหนูยังเก็บไว้ตั้งแต่ตอนเดบิวต์จนถึงตอนนี้หนูยังเก็บไว้อย่างดีเลยค่ะพี่ยังอ่านจดหมายตัวเองเหมือนกันใครว่างก็ช่วยเขียนจดหมายพี่หน่อยนะอยากมีกําลังใจฟังแล้วมันมันเป็นอะไรที่โรแมนติกนะคลาสสิกมากาสิกมาจดหมายแล้วเราเเป็นระบังใจซึ่งยุคนี้หาได้ยากมากนะครับออะคนต่อไปเลย ของบุ้ยไฟก็จะเป็นถ้าช่วงททใช่ไหมคะ คือปุยฝ้ายได้แรงบันดาลใจในการเป็นไอดอลมาจากมิาวากิซากุระค่ะ oh. ติดตามเขาตั้งแต่ตอนอยู่48กรุ๊ปเลยค่ะจนตอนนี้ก็อยู่เลเซอราฟิล์มแล้ว oh. แล้วก็พอเวลาท้อใจหนูก็จะไปดูคลิปวิดีโอเขาที่เวลาขึ้นสเตจร้องเพลงว่าเออเนี่ยเขาคือไอดอลเรานะแบบว่าเขาเป็นไอดอลมาตั้งแต่เขาเด็กจนตอนนี้แบบสู่แบบว่าตลาดโลกเลยเพราะว่าคนรู้จักทั่วโลกเลยตอนนี้หนูก็แบบ มานั่งดูแบบว่าคลิปของเขาเพลงของเขาที่เขาร้องเพลงก็จะแบบว่าเป็นกําลังใจให้หนูอีกทางหนึ่งค่ะใช่ค่ะก็แบบว่าขนาดเขายังแบบยุ่งกว่าเราเวลาน้อยกว่าเราแบบงานเยอะมากๆเลยมีชื่อเสียงมากๆแต่ว่าเขาก็ยังแบบว่าทําเต็มที่ทุกๆงานก็เลยแบบว่านีใจมากๆาค่ะที่แบบว่ามีเขาเป็นไอดอลก็แบบว่าคอยดูเขาตลอดค่ะแต่อย่าลืมบอกตัวเองด้วยนะบอกว่าสักวันฉันจะเป็นแบบเขาให้ได้ นะบอกตัวเองเซลตัวเองเรียนเรามองไอดอลเราเราต้องเป็นไอดอลให้คนอีกเป็นใช่ต้องเป็นไอดอลของคนอื่นให้ได้ด้วยเนาะอ่ะคนต่อไปเลยครับ ถ้าสมมตหนูก็ถ้าเกิดเวลาท้อๆหรือว่าเหนื่อยก็จะอยู่กับเมมเบอร์ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเมมเบอร์ทุกคนแบบเป็นเซฟโซนอะไรเง,ร <ừ> งี้ยแบบด้วยความที่เราสนิทกันเร็วมากๆมกๆันก<อ>็เลยแบบเมือนเราจะพูดอะไรก็ได้อะไรเงรี้ยแบบว่าไม่ใช่หมไม่ใช่แบบในเวที่ไม่ดีนะคะหมายถึงว่าแบบเราจะบ่นหรือแบบเราแบบวันนี้เราเหนื่อยแล้ว Member เมมเบอร์เลยก็จะแบบให้พลังเรากลับมาซึ่งมันดีมากๆ,ๆเลยค่ะรักทุกคนนะคะเฮ้ยแล้วเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดเนาะเพื่อนจะรับได้รับไม่ได้แต่คนที่สนิทกันที่สุดก็คือเราสามารถคุยกันได้ อออันนี้ดีอันนี้ไม่ดีนี่น่ารักอันนี้ไม่น่ารักคุยกันได้หมดเลยนะฮะอา้าวสาวเสียงเล็กของเรา ค่าของหนูนะคะก็มีหลายครั้งมากเลยค่ะที่ท้อเพราะว่าหนูเป็นคนที่จําท่าเต้นได้ยากมากแล้วก็ช้ามากๆเลยค่ะแล้วก็เลยจะลาบากพี่ๆทุกๆคนแบบคอยช่วยหวานตลอดขอบคุณนะคะแต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาของหวานคือหวานจะมีสัตว์เลี้ยงของหวานนะคะเป็นชูการ์กลเดอร์ค่ะเขาจะเป็นกระรอกตัวน้อยบินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เวลาหนูเศร้าหนูก็จะไปคุยกับเขามองหน้าเขาแบบหนูเสียใจหนูก็ร้องไห้กับเขานั่นแหละค่ะเขาก็ทําหน้าเหมือนเขาเข้าใจนะเขาก็อือ แต่เขาก็เข้าใจเนาะสุดท้ายก็เข้าใจอ๋อเขาคือเขาคือลูกของเราตวนเดิไงแล้วพี่แอบถามเรานีดนึงเราอ่ะคนที่บอกว่าต้องออกมาจากคอมฟอร์ตโซนคือที่บ้านอะไรคือสิ่งที่ทําให้คุณพ่อยอมรับเราอะไรคือสิ่งที่ทําให้คุณพ่อยอมรับอ๋อก็คือหนูทําให้คุณพ่อเห็นก่อนค่ะว่าหนูสามารถทั้งซ้อมและทั้งเรียนไปด้วยกันได้ค่ะโดยการที่หนูรักษาทุกอย่างเวิร์กไลฟ์บาลานซ์เท่าๆกันให้หมดค่ะมาตรฐานการเรียนก็ไม่ตก เหมือนกันเต็มค่ะเต็มที่ใช่ค่ะคือทำให้คุณพ่อดูเลยว่าอุ้ยหนูมีเวลาอ่านหนังสือนะคะหนูมีเวลาทำกันบ้านนะคะและหนูก็ยังมีเวลาไปสามารถซ้อมและมีความสุขกับทุกทุกอย่างไปพร้อมๆกันได้ค่ะหนูไม่รักพี่กันแล้วไปแล้วใช่ไหมค่ะคนต่อไปของนูนะคะจะเป็นที่บ้านอื๋อน้องไงโอ้ยเอ้ยเอายังไงลูกคือว่าแบบหนูสนิทกับพี่สาวมาก ก็แบบมีอะไรหนูก็จะแบบเล่าให้พี่สาวฟังตลอดลยอะยไรเงี้ยค่ะจนแบบ <c oughs> หนูก็เคยบอกว่าเออแบบก็หนู่าท,ท้อเพราะว่าหนูทํางานไปด้วย,ยอะไรเง<ม>ี้ยค่ะพบว,ว่าถ้าแบบเลือกมาตรงนี้แล้วอะก็คือทําให้เต็มที่ไปเลย<ม>อย่าแบบ, <คน S 1> บอย่ามาเสียใจทีหลังเราได้โอกาสมาตรงนี้แล้วอะค่ะก็คือแบบให้สู้ๆต่อไปอะไรคือที่บ้านก็เป็นกํนกาลังใจให้หนูเสมอค่ะ <c oughs> แล้วก็จะมีเมมเบอร์ในวงอย่างเช่นแบบอย่างใบยกอย่างเงี้ยก็ชอบทั้งหาหนูว่าเออแบบพี่หายไปเลยนะพี่เป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือบางทีหนูแค่ทํางานหนักเกินไปอะคะอ่ะหนูก็เลยแบบไม่ค่อยได้ตอบใครไม่ค่อยได้คุยกับน้องหนูก็รู้สึกว่าแบบคือหนูคนดีกับหนูหมดเลยหนูก็จะพยายามมากขึ้นกว่านี้นะคะ่ะแต่วันนี้หนูก็ทําสําเร็จแล้วนะครับแล้ววันนี้วงของหนูจะได้ขึ้นเวทีที่ยิ่งใหญ่มากๆานั่นก็คือชื่อว่างานอะไรนะครับไทยเจแปนอคอนิกมิวสิคเฟส2022ค่ะ<อ>ซึ่งในงานนั้น จัดที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ลูกในงานก็จัดที่ไอคอนสยามนั่นเองค่ะตั้งแต่วันที่ 21, 22, 23อ่ตุลาคมเวลาเวลา10โมงถึง4ทุ่มค่ะใช่เลยแล้ววงนี้เตรียมอะไรไปโชว์เออเฮ้ยเขาอุบไมชใายเขาอุบบ่เออก็จะมีเพลงที่พวกเราเป็นเซนตลิสอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์ อะไรนะาก็ต้องมารอพบกับพวกเราที่งานกันนะคะใช่แล้วพูดถึงเรื่องของการเตรียมตัวแต่ละคน6คนเนี่ยเราสังเกตนะพี่ชาย6สไตล์เลยเราเตรียมตัวเตรียมความพร้อมอย่างพอเห็นปกติน่าจะซ้อมกันหนักมากอยู่แล้วการซ้อมเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ค่ะในส่วนของการซ้อมนะคะน้ำฟ้าเป็นคนจัดตารางของทุกคนค่ะแบบว่าจะไล่ถามทุกคนแต่ละคนเลยว่าแบบว่าว่างวันไหนไม่สะดวกวันไหนว่างเวลาอะไร ก็คือเราก็จะได้ข้อสรุปมาส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วก็ซ้อมช่วงเย็นจนถึงดึกนะคะคก็จะซ้อมกันหนักนิดนึงแต่เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันบ่อยก็เลยจําเป็นต้องเพื่อเขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อสเตทที่ดีเพอร์ฟอร์แมนที่ดีเราก็จําเป็นต้องซ้อมกันหนักนิดนึงนะคะครับนะครับ,รบก็รอติดตามนะครับรบอไปชมน้อง เ่งในงานนี้ก็บอกเลยว่าจัดยิ่งใหญ่มากๆศิลปินเยอะมากมากกว่า300ชีวิตนะครับก็คือ G. U. Creative เนี่ยบอกแล้วการันตีชื่อนี้นะครับจัดงานนี้เรียกได้ว่าดังแบบระดับเอเชียเลยนะฮะเพราะว่าเขาเคยจัดงาน Japan Expo มาแล้วแล้วงานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ที่เรียกว่าสุดๆพี่ชาย300กว่าชีวิตอ่ะไม่ได้มีแต่ไอดอลของเรานะครับมีฝั่งญี่ปุ่นด้วยคุณผู้ชมนอกจากฝั่งญี่ปุ่นแล้วยังมีไอดอลที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของ น้องๆผ,ผู้หญหิงหลายๆคนเลยโยุคหนึ่งเลยก็ว่าได้เหรอยุคหนึ no> ่งฉันทันไหมฉันทันไหมผมการันตีว่าทันนั่นก็คือสาวสาวสาวฉันก็รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อผ่านแสงที่สเตตัสนี้ใครใช้แล้วบ้างใช้แล้วจะใช้ทั้งวงแล้ชื่อชายแฮกนะครับไม่ใช่ชายแหกเอออ่านะครับคุณผู้ชมนี่ก็คือน้องๆนะครับวง <แ> <osc> ซูโมโมนะคบเป็นวงที่น่ารักอีวงหนึ่งแต่ก่อนจากกันวันนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะมีโชว์พิเศษให้เราได้ชมกันแล้วก็ไปชมกับเขาในวันงานจริงๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางรายการไอดอลต้องขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะและวันนี้นะครับเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะไปชมโชว์กันเลยซูโมโมะ não. ซูโมโม <withdrawn. S 1>